4 15
เยี่ยมลูก
7 8
อืม
11
อืม คู่
10
อืม
13 15 14
โอ้โห เหลือเท่าไหร่
3
สาม สองเองปะ
ใช่
เออ อ่ะทำแล้ว
8
คู่
10
อืม
1
เยี่ยมลูก
9
ครับ
2
อ่ะลบใหม่
3ไหนบอกว่าอยู่ที่บ้านหมีจะยกให้ไง
อืม
หมีลืมเหรอไปจ้อ
อ่ะไปเลย
จมดิ
อืมอืม
3
ครับ
2 5 6
อืม
7 9 11 12 14 16
โอ้โห เหลือแผ่นเดียว
9 11
คู่
10
อืม
8
อืม
2
ครับ
5
เยี่ยมลูก จำไม่ได้เหรอ <laughs> สตันนิดนึง
7ลบแค่1นะ
อืม อ่ะแป๊บไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เขียนต่อเลย เดี๋ยวแม่ค่อยลบให้ใหม่ นี่นะ อืม เยี่ยมลูก
มามี่
โอ้สุดท้ายแล้ว อือหือ ลืมเหรอ คู่ เยี่ยม โอ้โห เก่งมาก